สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Catty วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดครับ แล้ววันนี้เรามาเที่ยวตั้งแคมป์ครับ เรามาดูกันเลยอู้ยา เออแล้วผมอ่ะไม่ได้มาหาใครนะ อันนี้ผมตั้งแคมป์หลายมาเพื่ออะไร ไม่รู้ตั้งมาเยอะๆแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 มันตัวอะไร nugget เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมัน nugget ของไฮเวอร์ไปสารนี่ เดี๋ยวนะคุณผู้หญิงครับ คุณช่วยผมด้วย ไม่หรอกจ้า อ้าวช่วยหน่อยเหนียวฆ่าแป๊บนึงฆ่าทิ้งก่อน ไม่สนนะไม่สนอะไรมัน drop อะไรมาช่างมาเถอะช่างมาเถอะเดี๋ยวแป๊บนึง คุณผู้หญิงครับ เมื่อกี้มันตัวอะไรเหรอครับอ๋อฉันมาอยู่แถวนี้ฉันรู้ มันคือสัตว์ประหลาดของไฮเวอร์แหละอ๋อว่าแหละ ระวังด้วยเนาะโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวนะ มันฆ่ามัน drop อะไรมาให้เราอะ The Ram The Ram คือใครอะอ้า ไม่นะฉันใช้มี sniper นะ ปิ้ว sniper โคตรเบาเลย ใช้ขวานทุ่มดีกว่า มาดิ มีขวานนะ ไม่นะ The Ram The Ram The Ram Ram The Ram มันทำไมเนี่ย เราฆ่า nugget อะมันจะได้ The Ram เหรอ ต้องเศษเอา เออใช่ไหมเถอะ โอ้มาเลยครับ The Ram อยู่นี่เหรอ อย่าแอบ เอ้ยสัตว์ประหลาดแถวนี้มันเยอะเหลือเกิน โหมีการกระโดดมาตรงนี้ด้วยหล่อเท่ ไม่นะ อย่ากินคุณผู้หญิง นี่มันเป็นข้อมูลชั้นดีของพวกเราเลย อย่าฆ่าคุณ มามา คุณผู้หญิงครับ คุณมีหน้าที่ให้ผมไหมครับ มีสิจ้าให้เจ้าฆ่า อะไรนะให้ว่าให้สันได้สิบตัวสิบชนิดดีกว่า โอเคครับ แล้วตัวเมื่อกี้ดับไหม เออได้จะดับแหละ อ่ะเดี๋ยวข้าดับให้นะ ตอนนี้ก็เจ้าฆ่าไปสองชนิดแล้วก็คือ nugget กับ The Ram โอเคครับขอบคุณครับ ต้องไปฆ่าอีกหลายตัวเลยนะสิบตัวจำเอาไว้นะครับ เราได้ฆ่า nugget แล้วก็ The Ram ไปแล้ว มีไฟฉายนี่ครับ ใช่ใช้เลยจ้ะ โคตรสว่างเลย อะไรอ่ะ อย่าให้ดูอาหารไปป่ามา อ๋อเขารู้แล้วมันเป็นข้อมูลของเกมเขาใช่มันเถอะเราไม่อ่านหรอกขี้เกียจ โอ้ยได้ข่าวว่าที่นี่มันต้องมี Mothman สิ ถ้ามันเป็นป่าขนาดนั้นต้องมี Siren Head กับ Mothman แน่เลยว่ะ แต่มันไม่มีจริงหรอกเพราะว่าเดี๋ยว แต่ nugget กับ The Ram มันยังมีเลย เออมันอาจจะมีก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันตก <laughs> เออ ต้องขุดบล็อกดินด้วยเออลำบากลำบนอะไรอ่ะ เห็นเลย ไอ้กบ ไอ้กบไส้ไหลของไฮเวอร์ เห็นแล้ว ไม่ต้องละ ดิน ต้องไปฆ่าใช่ไหมนะไอ้กบไส้ไหลน่ะ เดี๋ยวขอผมขอไปหาตัว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเจอตัวอะไรแปลกๆมา ผมทำใจที่ต้องไปฆ่ากบใช่ไหม แต่ผมว่ากบมันน่าจะโหดอะ ว่าว่าผมมันกระจอกมันด่าตัวเองอะเออใช่ไหม ครูเอ๊ะทำไมมันไม่เดินอะ เชี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำให้เราเดินผิดด้านเหรอโคตรโกงมา มาดิ มีปืนนะ ได้อะ ว่ายมืด เอาขวานเลย มาดิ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 มีปืนอะ อืมเก่งเหลือเกิน มาสิมาสิมาสิ เอาชาเอาชาเอาชานี่นะนี่นะ นี่นะเอาไปพลันอย่า ฆ่าเลยฆ่ามันตาย โอ้ตายเฉย เอ้ยเดินผิดด้านอ่ะมันทำให้เราเดินผิดด้านเอามันกลับมาแล้ว นี่คืออะไร ถ้าขุดมันจะมีอะไรไหม ว่าแล้วขุดมันต้องเจออะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร The Angel เดี๋ยวอันนี้ของเดี๋ยวตัวเมื่อกี้มันคือไอ้เจ้ากบไส้ไหลของไฮเวอร์อันนี้คืออะไร The Angel ใช่ไหมได้ The Angel แล้วทำไมอ่ะอย่ามาห้าวมีผิดแอดทำไม The Angel มันมีหลายตัวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผมสู้ไม่ไหว อ้า ถึงเวลาต้องแปลร่างแล้วสินะ พลานย่าปิวยานานใส่ชุดเกราะนี่คือชุดเกราะของเรา มาดิแข็งแกร่งรู้สึกมีพลังนะ มีพลังนะเพื่อน เรามีพลังนะ ได้อย่ามาห้าวนะเยอะเอาไว้ซะพลัน ลูกน้อง เสร็จลูกน้องมาเฉย นั้นต่อไปนี่แน่ระเบิด นี่แน่ เอาดิดิมีหลายพลังอ่ะ <laughs> มีปืนด้วย ปิ้วปิ้ว ปืนไฟฟ้าเยอะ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  แอนเจิลมาดิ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  มันอยู่ในเครื่องอะ แอนเจิลเหรอ หายแล้วสินะพารานขอถอดมันนะ ขอถอดชุดเกราะมันเลย เดี๋ยวนะถอดชุดเกราะแล้วไม่หายอ่ะ อ๋อ ต้องกินนม ต้องกินนมให้หายก่อนโอเคมาหายละ เรากลายเป็นคนทั่วไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเป็นคนทั่วไปจริง โอ้ฉันชนะได้สามชนิดแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิสี่ชนิด มีนักเก็ต The Ram เจ้ากบแล้วก็ The Angels อ่ะเรียกลูกน้องมาเลยแล้วกัน มาไปหาตัวต่อไป โหมอสแมน แล้วไงอ่ะมาดิครับ แล้วทุกคนค่ะมัน อันนี้มานี่ลงมา เดี๋ยวนะนั่นมันตัวอะไรอ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวข้าเดินแรมก่อน แป๊บขอใช้ไฟฉายมาให้สว่าง เดี๋ยวแรม เดี๋ยวแรมตายแล้วไอ้นี่ก็ต้องตาย บอสแมนแล้วไงอ่ะ บอสแมน ไม่มีความเกรงกลัวมอสแมน แต่เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ อันนี้มอสแมนตัวที่ห้าอันนี้ตัวที่หกแล้วตัวที่หกคือตัวอะไร ลูกน้องไปดูดิ แปลล่าไปละ เบลิเกอร์เดี๋ยวว่าอะไร นี่มันนักสืบ นี่มันตัวนักสืบของไฮวอนี่หว่า อันนี้ตัวที่หกมาสู้เลย ฆ่าดิครับ ไอ้นักสืบมันยังไม่ตายเหรอแล้วนั่นมันอะไรบ้านเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ไอ้นักสืบตายนะ โอ้นักสืบจะตายแล้ว โอเคตายแล้วไปไปบ้านตรงนู้นดีกว่า โหทำไมเราได้กล้วยป่าเต็มเลยเนี่ยเนี่ยกล้วยเต็มเลยเหลือนมาขึ้นดิวิขึ้นได้ไหม อ๋อเหมือนจะเป็นรถเสียแล้วมั้งเออช่างมันเดี๋ยวไปไปหาตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่วะตัว แป๊บนึงนะขอดับก่อน ต้องไปหาตัวที่เจ็ดเราจะไปฆ่าตัวที่เจ็ดกัน ว่าคันเนี้ยกูฆ่าไม่หมดว่าวันเนี้ย กูเจอตัวโหดแล้วเฮดไลท์ดีที่ไม่ใช่สันเฮดแต่ก็มาเลย มาสู้กัน เรียกลูกน้องอ่ะอ๋อกูเตรียมเลย ไฟฉายไฟฉาย เฮดไลท์เหรอได้ข่าวว่าเฮดไลท์เฮดไลท์ เชื่อมีการฟัน เออดีครับเพลอะไรมาดิครับเพลอะไรมาดิครับตัวที่เท่าไหร่อะตัวที่เจ็ดถ้าฉันฆ่าแกได้ฉันก็จะโหด เฮดไลท์มันโหด เฮดไลท์โหดเกินมันฆ่ากูหลายชีวิตเลย ตายอีกแล้วอะไรก็ตาย เฮ้ยยังไงเฮดไลท์บอบเลือดมีการบอบเลือดว่าจะตายแล้ว เฮดไลท์จะตายแล้วเฮดไลท์จะตายแล้ว แต่ นี่ควันใช่ไหม น่าจะควันมาเราไปหาตัวที่ ตัวที่แปดกัน ไทเวอร์ใครจะเป็นเหยื่ออะไรที่แปดของพวกเราเออขอดูนึงชุดเกราะอะไรเนี่ย อ๋อเป็นเลือดใช่ไหมเถอะไปไปหาเหยื่อลายที่แปด นั่นมันควันนี่ว่าควันออกเหตุกูว่าแล้วมันต้องมีตัวอะไรแน่เลยควันอะ ส่วนใหญ่ควันอะมันจะมีตัวอยู่ ตัวที่แปดของเราจะเป็นตัวอะไรว่าดีใจว่ะเจอสักทีนี่สิ่งที่เดินมาสักห้าชั่วโมงล้อเล่นล้อเล่น ห้ามเข้าเหรอมึงคิดว่าห้ามเข้ากูเข้า ไม่อาจจะลงไปทางประตูดีกว่า รู้สึกหล่อเท่ ประตูไม่มีอะไรเหรอ ห้ามเข้ามันเป็นคำที่ทำให้กูอยากเข้าเข้าใจ ห้ามเข้าอ่ะแปลว่าเข้าเว้ย มีอะไรไหม อืมต้องมีอะไรอ่ะถ้าไม่มีแปลว่ากวนอ่ะ หายใจไม่ออกวะ เขาวงกตวะสวนสายต้องเดินแล้ว กูเจอเลยการ์ตูนแคท อ้าว Cartoon Cat โอ้เมื่อกี้โดน Cartoon Cat ตีตายโดยที่ผมไม่ ไม่ทำอะไร ผมตอนนี้ผมต้องฆ่า Cartoon Cat แล้วล่ะ ถ้าฆ่าได้กูจะเป็นอะไร ดาราไป อะไร Cartoon Cat อยู่ไหน ตาย หนีดีกว่าหนีสู้มือ Cartoon Cat ไม่ได้เราต้องหนี Cartoon Cat มึงต้องตายมึงต้องตาย ข้างล่างเอ้ย Cartoon Cat แตก อุ้ยได้ของต้องหาเหยื่อรายที่เก้าและแม่นได้ของโหด ฮะกล่องมาจากไหนได้ปืนโคตรดีเลย Cartoon Dog ก็มา ฉลาดไหมล่ะแม่นฆ่า Cartoon Dog ได้แล้ว Cartoon Dog ก็ตายเว้ยอันนี้ Cartoon Dog อีกเวอร์ชันหนึ่ง ตายชนะชนะแล้ววู้ได้สิบตัวแล้วผมได้ไฮเวอร์สิบตัวแล้วผมฆ่า Cartoon Dog เวอร์ชันแบบแบนๆน่ะกับ Cartoon Dog แบบ Cartoon Cat แต่แค่เปลี่ยนหูผู้ชนะโคตรง่ายเลยใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเอ้ย เออนั่นแหละใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แหละผมฆ่าไฮเวอร์ได้สิบตัวแล้วอู้ยา ขอบคุณนะป้าที่ให้ภารกิจ อู้ โห easy ว่ะฆ่าไฮเวอร์ได้สิบชนิด easy ไปแล้ว bye